ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง 16 มกราคม ก็ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ก็ แนวทางดับแต้ม3ตัวบน ท่านนี้ก็แบ่งปันอย่างเร็ว ท่านก็แบ่งปัน ดับแต้ม 7ดับแต้ม7อดีตที่ ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับแต้ม7เต็มเดียวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ดับแต้มรวม3ตัวบน ดับแต้มรวม3ตัวบน ก็ แบ่งปันดับแต้ม 1 ดับแต้ม1และก็เต้น8ดับแต้ม1แล้วก็เต้น8แบ่งปันดับ2ตัว2แต้มให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ เพน เบ่งปัน แนวทางวิ่ง10หน่วยแบบ3ตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2 3 1 2 3 10หน่วยสนสนล่างนะ แบบ3ตัว วิ่งแบบ3ตัวนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมอดีตผ่านนะ1 2 3 ผ่าน1หลักหน่วยต่อไปใบนี้ ดับแต้มล่าง ดับแต้มล่าง แบ่งปันดับแต้ม แบ่งปันดับแต้ม2แบ่งปันดับแต้ม2นะ แบ่งปันดับแต้ม2ก็อดีตก็ผ่านนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับแต้ม2ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผม ท่านผู้ชมใบนี้ก็ แบ่งปัน แนวทาง3สูตรนะท่าน สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ก็สูตรที่2ก็แบ่งปัน1 1 7 1 7สูตรที่1 0 2 3 4 5 6 8 9สูตรที่3 2 3 4 5 6 9นะ ท่านก็แบ่งปัน3สูตรนะท่าน3สูตร ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ปู่ชัยเงทันดับล่าง แบ่งปันดับ2แบ่งปันดับ2ตัวเดียว ดับล่างนะปู่ชัยเจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลัง ใจกดไลค์ กด แชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ปู่ชัย แนวทางบนล่าง แบ่งปัน0 1 2 3 0 1 2 3 0 1 2 3แบ่งปัน4ตัว แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาแนวทางบนล่าง ก็ขอบคุณมากครับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ดับแต้ม2ตัวบน ดับแต้ม2ตัวบน แบ่งปันดับแต้ม1และก็แต้ม2นะ แบ่งปันดับแต้ม1และก็แต้ม2แบ่งปันดับ2ตัว2แต้มเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งตัวเดียว3คู่3 1 4 3 3 7 3 5 4 4 3 7และก็3 8 5เด่น3หลักหน่วย ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับปู่ชัย ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ ก็แบ่งปัน0นะ0 1 2ในทางที่แล้วผ่าน 1 5 1 1,001นะ5 1 1,001ในทันใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน0 1 3 0 1แล้วก็3ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา10หน่วยล่าง ใบนี้ครับโคนพี่พร10ล่าง ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะ3 5 6 7 9 0 ผ่าน 5 1สรุปแล้วผ่านนะสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน9 1 2 3 5 6นะโคนพี่พรเนาะ โคนพี่พร เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน โคนพี่พร ต่อไปครับผมใบนี้ โคนพี่พรเต้มารวม2ตัวบนคู่คี่นะ ใบนี้ก็ สรุปแล้วพัน เต้มารวม2ตัวบนคู่คี่09นะ209สรุปแล้วผ่านเต็ม9เนาะโคนพี่พร ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลแบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับแต้ม2ตัวบนก็แบ่งปัน7 793นะ793แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัวคี่ แต้ม10หน่วยบน ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ปู่ชัย ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะอดีตที่แล้ว ดับหน่วยล่าง ดับ3ผ่านนะ51ดับ3ก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วปู่ชัย แบ่งปันดับ9นะแบ่งปันดับ9ตัวเดียว แบ่งปันดับตัวเดียว9ดับ9ตัวเดียว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใบนี้ครับผม10ล่าง10ล่าง แบ่งปัน3 4 5 6 7 0นะ3 4 5 6 7 0แบ่งปัน6ตัวนะ แบ่งปัน6ตัว ให้พิจารณาแนวทาง10ล่าง10ล่างสลอนะ ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้ก็แบ่งปัน 678901 678901นะแบ่งปัน6ตัว แบ่งปัน6ตัวนะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะ ต่อไปครับผม คูณมหาเฮง แบ่งปัน2ชุด470และก็70 470และก็70 2ชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็2ตัวล่าง นานา10หน่วย จับชุดนะท่าน ก็0 7 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 8 3 8 4 8 7 9 9 4และก็0 3 0 4 2 4 2 7 2 7 4 7 7 4 8 5 8 6 9 3 9 7นะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล โรจิเลต โลจิเลตนากา เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณเลยก็ขอสวัสดี ครับผม